สวัสดีครับ Run Around Reaction นะครับผมเรายังอยู่กับ Line Up ของ GMMTV สองพันยี่สิบสาม นะครับผม
ใช่แล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะดูเรื่องอะไร
เรื่อง
ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียง ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นยูริหรือว่า จี แอล เรื่องแรกของ GMMTV นั่นเองนะครับผมซึ่งอันเนี้ยมีข้อมูลคร่าวๆผ่านตามมาว่ามันเป็นนิยายมาก่อน แล้วก็ดังมากอะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง อืมซึ่งก็ไม่ผิดคาดสำหรับนักแสดงเพราะเราก็เชียร์กันมานานแล้วตั้งแต่เรื่องนั้นว่าอยากให้คู่นี้ได้เล่น
ต้อง มีต้องมีแบบเรื่องแยกสักหนึ่งเรื่อง
ซึ่งก็มาแล้ว
ใช่
นั่นก็คือคู่ของใครครับมิว
มิวเลิ
เลิฟนั่นเอง
ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันแต่ก่อนที่เราจะไปดูก็ฝากสินค้าของเราด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ผม Run Around Studio นะ
มีสินค้ามากมาย หลากหลายเลยนะครับ ก็กดไปดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
ใช่แล้ว
ตอนนี้ไปดูกันเลยไหมครับผมไปดูกันเลย
คุยกันมาตั้งนาน เรายังไม่รู้เลยว่านายเป็นใคร
อุ้ยชุดนักเรียนน่ารักจัง
ไม่บอกได้ปะ
เออ
แล้วจะให้เราเรียกนายว่าอะไร
น้อง
เรียกเราว่าเอิร์ธก็แล้วกัน
เออ
ทำไมต้องให้เรียกว่าเอิร์ธอ่ะ
ก็เอิร์ธแปลว่าโลก ก็โลกมันโคจรรอบดวงอาทิตย์ไง
เออ อย่าบอกนะอุ้ยน่ารักจังอ่ะ
นี่จีบเราปะเนี่ย
อ่าแสดงว่ารู้
ใช่
คุณรู้ไหมว่า โลกกับดวงอาทิตย์มีระยะห่างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหก ล้านกิโลเมตร
อืม
แต่ระยะห่างระหว่างฉันกับซัน มันไกลมากกว่านั้น
อืม
ฉันชื่อองศา
อืม
ฉันเคยชินกับการเป็นคนไร้ตัวตน ต่างจากซันที่เป็นเหมือนศูนย์กลางของระบบสุริยะ
อืม
และทุกคนต่างหมุนรอบตัวเธอ และเมื่อโลกให้โอกาสฉันได้คุยกับซัน มันก็ทำให้ฉันได้รู้ตัวเองว่า ฉันชอบซันมากขนาดไหน
อืม
แต่ถึงจะชอบมากแค่ไหน ฉันก็บอกความรู้สึกและความจริงกับซันไม่ได้อยู่ดี
นี่แกยังไม่รู้ชื่อจริงในเอิร์ธอีกเหรอ
แถมแกก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเขา
ทำอะไร
เอ่อกำลังหลบพระอาทิตย์อยู่ค่ะ
The Party
พระอาทิตย์
ความจริงที่ว่า เอิร์ธก็คือฉัน
แล้วถ้าซันไม่ชอบกูอะ
อย่างน้อยมึงก็ยังกล้าที่จะทำอะไรสักอย่าง
แกชอบเขาทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยนะ
ฉันต้องเห็นหน้าเขาก่อนเหรอถึงจะชอบเขาได้
นี่แกยังไม่รู้ชื่อจริงในเอิร์ธอีกเหรอ
พี่จะปาใส่ผมทำไมอะ
เออ
ไง
ตอนแรกคิดว่าเรียนหญิงล้วน
กูไปส่งได้นะอยู่กับกูมันจะได้ไม่หลงทาง
เอ้ยเป็นเพื่อนกูปะ
องศาคือเอิร์ธใช่ปะ
รู้ได้ไงหรอ
เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอก
แล้วอะไรที่สำคัญอะ
อุ้ยน่ารักอะ
อะไรเนี่ยโลกเอียงเหรอ
ก็แกนโลกมันเอียง ยี่สิบสามจุดห้า องศาไง
โอ้ยน่ารักมาก ไม่ดูไม่ได้แล้วอันนี้พูดตรงเรื่องนี้น่ารักแบบน่ารักเลยอ่ะมาแบบใส
ใสๆเลย
ๆเออโอ้ยขนลุกเลยอ่ะเรื่องจริงอันนี้ขนลุกจริงอยากดูมากน่ารักน่ารัก
ต้องดูเพราะว่ามีแต่น้องๆที่รู้จักเล่นทั้งนั้นเลย
เอ้ยก็เดี๋ยวไปรอดูกันนะตอน
โอ้ย
แต่ mood and tone มันดีมากอ่ะมันดีแบบดีมาก
อยากให้มันรีบมาอยากให้มันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วไม่อยากรอแล้วแต่ว่าน่าจะอีกหลายเดือนอยู่แต่ละเรื่องก็จะมาก็อดใจรอกันหวังว่าจะได้มาดู
ๆใช่ครับก็ไว้รอดูตอน on air เนาะ
ใช่
รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้พวกเราก็ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราเราด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ
ใช่แล้ววันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย